อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง พระขุนแผนเสือนอนกิน รุ่นแรก หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่ศิลาวางอักขระยันต์หัวใจขุนแผน และเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุน สร้างโบสถ์มหาอุดวัดบ้านโนนเดื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นวัดในความอุปถัมภ์ของหลวงปู่ศิลา เป็นวัดที่ท่านเคยขุดดินอยู่จำพรรษานานถึงสิบปี หลวงปู่ท่านกล่าวว่าปีเดียวก็เสร็จ เดี๋ยวจะมีเทวดานางฟ้ามาช่วยกันสร้าง อานิสงส์ของการสร้างโบสถ์นั้นมหาศาลยิ่งนัก ชีวิตจากหนึ่งไม่ใช่ไปสิบนะ แต่จะไปร้อย พุทธคุณของเสือนอนกิน เน้นไปที่เมตตามหานิยม โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ โดยเปรียบเสมือนเสือที่ไม่ต้องออกแรงล่าเหยื่อ ก็มีอาหารมาถึงที่ เปรียบได้กับบารมีที่ทำให้ผู้คนเมตตาเอ็นดู นำมาซึ่งโชคลาภและทรัพย์สิน ด้านเมตตามหานิยม เสือนอนกินมีอานุภาพทางเมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คน เป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่และคนทั่วไป ด้านโชคลาภ เสือนอนกินช่วยส่งเสริมให้มีโชคลาภ ค้าขายดี มีเงินทองไหลมาเทมา ด้านความอุดมสมบูรณ์ เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาเสือนอนกินจะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ ด้านบารมี เสือนอนกินมีอานุภาพด้านบารมีทำให้เป็นที่เคารพยำเกรงของผู้คน พิธีพุทธาภิเษก หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกณธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะมีพิธีพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ร่วมบุญเช่าบูชาเป็นลังลุ้นโชคสร้าง ห้าสิบเก้า ลังหรือ ห้าพันเก้าร้อย องค์ บูชา หนึ่งลุ้น ลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเอา สาม ลุ้นคิด เจ็ดร้อย บาท ถ้าเอา ห้า ลุ้นคิด หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้รอปลุกเสกวาระสุดท้ายวันที่ แปด เดือน แปด หกแปด นี้นะครับ หลังปลุกเสกประมาณสัก สองสาม วัน รอพระมาถึงก็จะจัดส่งให้ได้นะครับ คาดว่าจะจัดส่งให้ประมาณสักรอบวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด นี้นะครับ คลิปนี้เราจะเปิดจองกันไว้ก่อน พระมาถึงผมจะจัดส่งให้ทันทีเลย ใบรายการก็จะมีลุ้นพวกตะกรุดทองคำ ตะกรุดทอง ลุ้นกำไลทอง กำไลทองคู่ ลุ้นกำไลเงิน ลุ้นแผ่นทองข้าวหลามตัด ลุ้นอกเพชร ลุ้นหน้ากาก สาม เค ลุ้นหน้ากาก สอง เค ลุ้นหน้ากากทองแดงเถื่อน ลุ้นหน้ากากทองทิพย์ ลุ้นหน้ากากทองแดงผิวรุ้ง ลุ้นฝังเพชร ลุ้นฝังพลอย ลุ้นฝังเหล็กไหล ลุ้นงานสายรุ้ง ลุ้นงาน masterpiece และก็ option ต่างๆอีกมากมาย รูปตัวอย่างด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระขุนแผนอยู่ตรงกลาง และก็จะมีรูปเสือนอนกินอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันที่หลวงปู่ศิลาวางอักขระยันหัวใจขุนแผนไว้ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ หนึ่ง เหล็กไหล หลวงปู่ศิลามอบให้สมัยอยู่บ้านธาตุประทับ สอง แก้วนางฝาน หลวงปู่ศิลาแม่ตามอบให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาม ไม้กลายเป็นหิน หลวงปู่ศิลามอบให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ พลอยเสก พระอาจารย์ปูแม่ตามอบให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้า ดอกบัวในขันน้ำมนต์ หลวงปู่ศิลาพิธีเสาห้า ทั้งเก้าวาระ หก ตะกั่วน้ำนม ดินกากยายักษ์ เก้าฤกษ์ เก้ามงคล เจ็ด ผงธูปวัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์ แปด มวลสารวัดพระครูต้น ระฆังแปด เก้า มวลสารสร้างบารมีหลวงปู่ศิลาปี หกสาม สิบ ผงธูปศาลหลักเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สิบเอ็ด มวลสารพลอยเสกหลวงปู่ศิลา สิบสอง เหล็กไหลภูเขาควายวัดพระธาตุภูเพก และยังมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์อีกจำนวนมากที่บรรจุอยู่ในพระขุนแผนเสือนอนกินในรุ่นนี้ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ